อ่าฮะ
มันรู้สึก
อ๋อทำไมผมขับไปกลับมาเนี่ย โอเคน่าจะได้เลย ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้นะครับ ตรงกับวันที่3กุมภาพันธ์พุทธศักราช2563ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ วัฒนาแมนชั่นนะครับเป็นร้านกาแฟนะครับแล้วก็ ผม มีนัดนะครับกับลูกศิษย์ท่านหนึ่งนะครับที่เขาขอเรียนนะครับไพ่ยิปซีนะครับ ขอเรียนไพ่ยิปซี ผมเองก็ ตั้งข้อสังเกตนะครับว่าทำไมนะครับ เราต้องมีศาสตร์นะครับหลากหลายมากมายนะครับในโลกนี้นะครับ กระบวนการของการช่วยคนนะฮะมันมีมากมายนะครับ แล้วเราก็ พยายามนะฮะที่จะค้นหานะครับ กระบวนการของการช่วยคนในรูปแบบต่างๆนะครับ กระบวนการช่วยคนนะฮะก็มีเริ่มต้นที่พ่อแม่นะครับครูบาอาจารย์ พระศาสดาทั้งหลายนะครับ แล้วก็ ช่วงหลังนะฮะก็จะมีกูรูมีโค้ชนะครับ มากมายนะครับ ในโลกของ ปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็ กระบวนการของ คนทั้งหลายนะครับเขาก็ พยายามนะฮะที่จะ ค้นหานะครับความรู้เพื่อ ไปสู่การช่วยเหลือผู้คนนะครับ ผมเองก็ เรียนนะครับแล้วก็ทำความรู้จักนะครับกับโหราศาสตร์ มา 20 กว่าปีนะฮะ21 ปีนะครับ แล้วสิ่งนั้นนะฮะก็คือไพ่ยิปซีนะฮะไพ่ยิปซี นะครับ ผมได้ใช้ไพ่ยิปซีนะครับในการทำนายทายทักนะครับผู้คนมากมาย นะครับ 21 ปีเต็มนะฮะมีสำนักพยากรณ์ของตัวเองที่สุราษฎร์ธานีนะครับ แล้วก็ มี การพบนะฮะผู้คนเยอะแยะมากมายนะครับหลากหลายมากมาย นะครับจนมา ใช้ไพ่ยิปซีนะครับ ที่กรุงเทพนะครับแล้วก็ได้ เป็นนักพยากรณ์ของ มูลนิธิสิริวัฒนาเชียเชียในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับได้ช่วยเหลือนะครับ ผู้คนในรูปแบบของการถ่ายทอด ความรู้ผ่านไพ่นะฮะได้ถ่ายทอดความรู้ผ่านไพ่ มายาวนานทีเดียวนะครับ และผมก็ได้ใช้ไพ่นะฮะออกรายการทีวีมากกว่า15ช่องนะครับมีรายการ ประจำเยอะเลยครับนะมากมาย แล้วก็วันนี้นะครับเรา มีนัดนะครับกับลูกศิษย์ท่านหนึ่งนะครับที่จะเรียนไพ่ยิปซีนะครับ ผมก็บอกว่า ผมจะสอนให้นะครับ โดยอาชีพแล้วผมก็ไม่ได้สอนไพ่ยิปซี เป็นอาชีพหลักนะครับก็มีไม่กี่คนนะฮะที่ผมสอนไพ่ให้ นะครับน่าจะไม่ถึง5คนนะฮะนะครับแล้วก็ วันนี้นะครับก็ได้มา เข้าถึงจิตระดับหนึ่งนะครับ จึงคิดว่าเอ๊ะทำไม การช่วยคนนะฮะต้องมีไพ่ยิปซีด้วยต้องมีไพ่ออราเคิลด้วย ต้องมี ศาสตร์มีใบไม้นะฮะ ดูใบไม้ ดูตัวเลขดูลายมือนะครับ ดูโง่เฮงนะครับ ลายเท้าก็มีนะครับ ดูธูปใช้ธูป นะครับ กระบวนการเสี่ยงทายทั้งหลายเนี่ยฮะ นะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่า มันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งแน่นอนเลยที่ทำไมเราเกิดมารอบเนี้ย ผมจะต้องใช้ไพ่ในการดูถึง21ปีนะฮะ คือการที่จะคุยกับคนนะฮะต้องมี องค์ประกอบก็คือมีหลักฐานนะครับคือการมีหลักฐานนะครับ การมีหลักฐานแล้วหลักฐานก็คือไพ่นะครับ หลักฐานในการช่วยคนหลักฐานในการ ทำให้คนเนี่ยได้รู้จักนะครับ ได้รู้จักนะครับ ว่าการพูดคุยเนี้ยฮะมันต้องมีหลักฐานนะครับเนี่ย มันอย่างไพ่เนี่ยครับไพ่ นะครับถ้าดูจากไพ่ก็เนี่ยครับผมมาวางไพ่ก็เต็มหมดเลยครับเนี่ยนะครับ นะครับ นะครับเพราะว่าเตรียมนะครับที่จะ สอนนะครับก็เลย มาไลฟ์สัก ครู่หนึ่งนะครับ ผมพบว่าจิตของคนที่มาเรียนวันนี้นะครับจิตของคนที่มาเรียนวันนี้นะครับ คือจิตที่ มีความเลื่อนลอยนะฮะ ไม่มีความมั่นคงในการเชื่อฟังคำสั่งสอนนะฮะของพ่อแม่ครูบาอาจารย์คือไม่เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ นะครับ หมายความว่าไงครับ เราไม่ได้สนใจนะฮะว่าคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยครับจะเป็นคำสอนที่ เป็นหลักฐาน เราไม่ได้ยึดมั่นคำสอนของพ่อแม่นะครับครูบาอาจารย์นะฮะ มาเป็นหลักฐานในการดำเนินชีวิต นะครับ เวลาดำเนินชีวิตใดๆก็ตามนะครับก็จะ ทำไปตามอารมณ์ตัวเองไม่เอาหลักฐานคือคำสอนพ่อแม่ครูอาจารย์มาไว้ในใจอันนี้คือที่เรื่องหนึ่งนะฮะเรื่องหนึ่ง พยายามทำอะไรด้วยตัวเองโดยไม่ได้แอบอ้างหลักฐานเพื่อจะมาดำเนินชีวิตนะฮะหลักฐานนั้นนะครับเช่นหลักฐานก็คือคำสอนพ่อแม่ หลักฐานนั้นก็คือตำราวิชาการ หลักฐานนั้นคือคำสอนของ พระศาสดาทั้งหลายหลักฐานทางวิทยาศาสตร์หลักฐานที่เป็นรูปธรรมนะฮะ เราไม่ได้เอาหลักคำสอนหรือหลักฐานหรือสิ่งที่ เห็นเป็นรูปธรรมมาใช้ในการดำเนินชีวิต มักจะทำอะไรตามที่ตัวเองคิดนะครับ คนที่ทำอะไรตามที่ตัวเองคิดแล้วก็ไม่มี การอ้างเอาคำสอนพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาไว้ในใจนะครับจะมีความผิดพลาด นะครับ พอเกิดมาในรอบนี้ครับจะทำอะไรก็ตามนะครับ มีสภาวะ ที่ทำอะไรลอยๆทำอะไรไปเรื่อยๆทำอะไรไปลอยๆทำอะไรไปเรื่อยๆนะครับไม่มีกระบวนการของการ เอาคำสอนพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาไว้ในใจ ทำอะไรโดยคิดด้วยตัวเองทำด้วยตัวเองไม่ได้มี หลักฐานยืนยันที่จะทำความ ดีหรือว่าดำเนินชีวิตนะครับ คนเหล่านี้ครับเกิดมา ก็จะ มีเป้าหมายฮะที่จะมีหลักฐานนะครับในชีวิตหรือมีสิ่งที่เป็นรูปธรรมให้เห็นนะครับเป็นรูปธรรมให้เห็นเวลาจะพูดอะไรก็ตามจะต้องมีตำรานะครับจะต้องมีเอกสารให้เห็นจะต้องมีรูปธรรมให้เห็นนะครับเช่นไพ่อย่างเงี้ยครับ ไพ่เหล่านี้ครับคือสิ่งที่เป็นหลักฐานให้เราได้มองเห็นและก็อธิบาย ถ้าเราไม่มีหลักฐานนะครับเราก็จะพูดยากอธิบายยากแต่พอมีหลักฐานปุ๊บเนี่ยมันอธิบายได้ง่ายมันเข้าใจได้ง่ายมันสามารถที่จะรับรู้ได้ง่ายว่ามันคืออะไรนะครับ คนที่ทำอะไรไม่มีหลักฐานคนที่ทำอะไรไม่อ้างคำสอนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ นะครับคนเหล่านั้น นะครับมักจะทำผิดพลาดนะครับทำผิดพลาดในชีวิต นะครับไม่ ได้อยู่ในร่องของความเป็นจริงนะครับ ทำตามอำเภอใจอยู่ไป ตามที่ตัวเองทำตามที่ตัวเองคิดไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะ การเกิดมารอบนี้ครับจึงต้องเกิดมามีสองแบบหนึ่งมีหลักฐานมากสองไม่มีหลักฐานเลยนะครับ อยู่โดยไม่มีข้อมูล ไม่มีความรู้ ไม่มีรูปธรรมให้เห็น นะครับ คนรอบข้างก็เหมือนกันนะฮะเราจะพบเจอคนที่ไม่มีหลักฐานไม่มีข้อมูลนะครับไม่มีสิ่งที่มันอ้างอิงนะครับ คนเหล่านั้นนะครับเวลามาอยู่กับเรานะฮะเขาก็ทำให้เราทุกข์ เพราะเขาจะไม่อ้างหลักฐานพ่อแม่ครูบาอาจารย์เหมือนกัน พวกเขาก็จะไม่มีหลักฐานพวกเขาก็จะไม่มีข้อมูลนะครับ ที่จะมาอยู่กับเราอย่างมีเหตุมีผลอยู่ๆเขาก็แสดงเหตุผลตามอารมณ์เขา อยู่ๆเขาก็แสดงอารมณ์ของเขาตามที่เขาคิด โดยไม่ได้ยึดมั่นในหลักศีลธรรม ไม่ได้ยึดมั่นใน ความจริงนะครับ เราก็จะทุกข์กับคนที่ไม่ได้แอบอ้างคำสอนครูบาอาจารย์ที่เป็นรูปธรรมให้เราเห็น นะครับ นะฮะเราก็จะรู้สึกเลยว่าทำไมพวกเขาไม่มีข้อมูลไม่มีเหตุผลไม่มีรูปธรรมให้เห็นในการดำเนินชีวิตนะครับเห็นไหมครับ นะเพราะฉะนั้นการเกิดมารอบนี้ครับเราจึงวิ่งหาหลักฐานที่จะอธิบายที่จะสอนที่จะเข้าถึง นะครับก็คือการอย่างหนึ่งก็คือมีการพูดคุยอะไรก็ตามมักจะอิงตำรา อิงรูปธรรมอิงภาพเพื่ออธิบายและยืนยันว่าเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยมันต้องเป็นอย่างเงี้ยมันต้องอยู่อย่างเงี้ยมันเป็นแบบเนี้ย เห็นเถอะรู้เถอะนะครับมันจะพูดใครสอนใคร จะพูดลอยๆไม่ได้แล้วครับชันเนี่ยครับจะพูดลอยๆไม่ได้นะครับ ก็จะมี หลักฐานมาคุยมาอธิบาย ประกอบทุกครั้งเลยครับ นะครับอย่างน้อยก็อธิบายตามภาพตำราของไพ่ยิปซีนะครับ <coughs> นะครับ เอาเดซันมาเดซัน เพราะฉะนั้นเวลาเราเห็นไพ่ฮะมันจะมีรูปนะครับให้เราสามารถอธิบายได้ เพื่อบอกคนเพื่อสอนคนนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เกิดมา ในชาติหนึ่งๆนะครับ หากเราไม่มีหลักฐานในการอธิบายในชาติบางชาติเนี่ยครับพูดลอยๆอธิบายลอยๆให้คนอื่นต้องทุกข์นะครับไม่มีการอ้างเหตุผลพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือตำรับตำราใดๆพอเกิดมารอบนี้ฮะเราก็จะมีหลักฐาน มีข้อมูลไปการศึกษานะครับภาพหนึ่งเนี่ยอธิบายได้เป็นวันเลยครับ อันผู้เชี่ยวชาญเรื่องไพ่นะฮะเขาจะอธิบายองค์ประกอบของไพ่อย่างละเอียดยิบเลย จนเกิดเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ ของไพ่เป็นเรื่องราวของชีวิตแค่ใบเดียวเนี่ยผู้เชี่ยวชาญเรื่องไพ่ยิปซีนะครับ ก็จะสามารถอธิบายได้อย่าง แยบยลและเฉลียวฉลาดนะครับจนทำให้ผู้มารับฟังคำทำนายเนี่ย เกิดการเปลี่ยนแปลงตัวเองไปสู่สิ่งที่ดีหรือเกิดความมั่นคงในอนาคตอย่างสุดยอดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอคนที่เก่งเรื่องไพ่ยิปซีจริงๆในประเทศไทยเนี่ยครับผมก็รู้จักเพื่อนในวงการไพ่ยิปซีมากมายครับ เขาสามารถอธิบายไพ่อย่าง เฉลียวฉลาดมาก นะครับมีที่มาข้อมูลที่ดีเยี่ยมเลยในไพ่ องค์ประกอบของไพ่นะครับวันเดือนปีจังหวะวันเวลาการทำนายที่ตรงประเด็นและเก่งมากเลย นะครับ นะฮะเห็นไหมครับนี่คือไพ่ที่จะ สอนในวันนี้นะครับให้ลูกศิษย์ท่านหนึ่งที่มาขอเรียนไพ่ เพราะฉะนั้น อยากให้ทุกคนรู้ว่า ชีวิตของเราในการช่วยคนในการอธิบายหรือในการบอกคน จะต้องมีหลักฐานอ้างอิงเหตุผลของพ่อแม่ครูบาอาจารย์อยู่ในใจเสมอ อย่าดำเนินชีวิตแบบลอยๆอย่าดำเนินชีวิตโดยไม่มีคำสอนพ่อแม่อยู่ในหัวใจ อย่าดำเนินชีวิตที่ไม่มีศาสนานะครับไม่มีคำสอนของพระศาสดาไม่ว่าคุณจะอยู่ศาสนาไหนก็ตามนะครับ นี่คือสิ่งที่ ผมกำลังเกริ่นเพื่อจะเข้าสู่บทสอนให้กับ นักเรียนท่านหนึ่งนะครับเรื่องไพ่มาเรียนรู้เรื่องไพ่ยิปซีนะครับ ทีนี้ครับถ้าเราเนี่ยฮะ ทำอะไรก็ตามนะครับมีหลักฐานมีเหตุผล นะครับมีที่มาที่ไปนะครับจากการศึกษาเล่าเรียนนะครับ จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วก็ออกมาประยุกต์และก็ประมวลใช้ ในการพัฒนาตัวเองนะในการช่วยเหลือผู้อื่น ในการทำงานนะครับคนเหล่านั้นนะครับก็จะประสบความสำเร็จ เพราะคำสอนพ่อแม่ครูบาอาจารย์นั้นนะครับ เป็นหลักฐานที่อยู่ในใจเรา เป็นหลักฐานที่จะประกอบ ในการเดินชีวิตนะครับ บุคคลใดก็ตามนะครับที่ไม่มีหลักฐานในการเดินชีวิตไม่มีหลักค้ำประกันที่มาที่ไป ไม่มีวิทยาฐานะ ที่มั่นคงนะครับ คนเหล่านั้นก็จะ ยากที่จะประสบความสำเร็จ เพราะว่าหลักคำสอนนะฮะที่ประกอบหรืออยู่ในใจเราเสมอ จะทำให้เราเนี่ยเดินถูกทางมากขึ้น งั้นทุกคนก็พยายามที่จะค้นคว้าหาการศึกษาเล่าเรียนเพื่อจะมีหลักฐานก็คือมี ใบรับรองนะครับวุฒิการศึกษาหลักฐานนะครับหลักฐานทุกอย่างนะครับที่จะประกอบให้คนคนหนึ่งเนี่ย ได้อยู่ในสังคมนี้ครับอย่างน้อยก็บัตรประชาชนนะครับใบขับขี่รถยนต์นะครับ หรือใบประกันสุขภาพทั้งหลาย นะครับหรือใบประกาศนียบัตรทั้งหลาย นะครับ เราจะเป็นเจ้าของบ้านนะครับก็มีแผนที่มีนส.3นะครับมีหลักฐานที่จะ ยืนยันว่าเราเป็นใครยืนยันว่าเรามีทรัพย์อะไรยืนยันว่าเรามีความรู้อะไรยืนยันว่าเราเป็นลูกเต้าเราใคร ตัวตนหนึ่งตัวตนนะฮะก็จะต้องมีหลักฐานยืนยันถ้าอยู่ลอยๆถ้าอยู่ไปวันๆโดยที่ไม่มีหลักฐานว่าเราเป็นใคร นะฮะเราคนนั้นก็จะ กลายเป็นคนที่เลื่อนลอย ไม่มีบ้านไม่มีพ่อแม่ไม่มี สังคมยอมรับอยู่โดดเดี่ยวอยู่คนเดียว นะครับไปคุยกับใครก็ไม่รู้เรื่องใครก็ไม่อยากจะคุยด้วย นะครับนั้นคนเหล่านี้ก็จะเดินไปเรื่อยๆตามท้องถนน เดินไปเรื่อยตามท้องถนน จนหาจุดของความเป็นตัวตนของตัวเองไม่ได้ ความเป็นตัวตนนะครับมีทั้ง สังคมนะครับนิติกรรมนะฮะ ประวัติชีวิตนะครับประวัติที่มาของชีวิตนะครับ คนต้องมีประวัติที่มามีที่มาที่ไปมีพ่อมีแม่มี ใบสูติบัตรนะครับจนใบมรณะสุดท้ายครับ หรือการแต่งงานนะครับก็มีใบยืนยันหลักฐานนะการสมรสนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนนะมีความสมบูรณ์นะครับแห่งหลักฐานเหล่านี้นะครับเราก็จะ มีชีวิตที่เต็มไปด้วยหลักฐานที่มั่นคงมีหลักฐานที่มั่นคง นะครับแต่ในเรื่องของจิตวิญญาณนะครับ ถ้าเราเนี่ยฮะได้เข้าใจความจริงอ่ะหลักฐานของจิตเราเนี่ยครับก็คือภูมิแห่งการเกิด สภาวะการสร้างบุญบารมีมาแต่อดีตนะครับ เพราะถ้าเราเข้าไปค้นหลักฐานเหล่านี้ครับเราจะเห็นสภาวะที่มาที่ไปของชีวิต บุคคลผู้เข้าถึงจิตวิญญาณจะรู้ว่าคนคนนี้ มีพื้นฐานชีวิตจิตวิญญาณดำเนินมาอย่างไรเป็นไปอย่างไร แต่ถ้าเรารู้นะครับทั้งภายนอกนะครับใบสำคัญทั้งหลายของชีวิต เช่นบัตรประชาชนนะครับ การศึกษาการเล่าเรียนนะประวัติเหล่านี้ครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยครับสามารถก้าวหน้าหรือไปทำงานหรือไปอยู่ในสังคมได้อย่างมั่นคงนะครับมีหลักฐาน แต่ถ้าใครนะฮะสามารถเข้าถึงหลักฐานตัวเองแห่งจิตวิญญาณคนคนนั้นก็สามารถที่จะเห็น อกุศลในตัวเองนะครับเห็นบุญบาปในตัวเองจนสามารถดับกิเลสในตัวเองได้ แต่ถ้าบางคนบอกว่าฉันไม่มี อะไรเลยอยู่ในจิตนะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นได้นะครับถือว่าคนคนนั้นนะครับไม่มีความทุกข์ในจิตแต่ถ้าตราบใดที่เรายังมีความทุกข์อยู่ยังมีการเวียนว่ายตายเกิดอยู่นั่นแสดงคุณยังมี หลักบางอย่างที่คุณจะต้องมาทำให้มันเสร็จสิ้นในเรื่องของอาสวะนั้นนะครับเห็นไหมครับนี่คืออธิบายรวมๆนะฮะ ทีนี้ครับ <coughs> สิ่งที่สำคัญในไลฟ์วันนี้ก็คือการทำให้เรารู้ว่าการมีคำสอนพ่อแม่ครูบาอาจารย์อยู่ในใจ นะครับการมีภูมิชีวิตที่เรามีพ่อแม่มี บุคคลให้ชีวิตมันสำคัญเราอย่าคิดว่าเราไม่มีพ่อแม่เราอย่าคิดว่าเราไม่มี บุคคลที่กตัญญูไม่มี พระเจ้าแผ่นดินไม่มีเจ้าของประเทศนะครับถ้าคิดอย่างนี้ครับมันทำให้เรากลายเป็นบุคคลที่เลื่อนลอย แล้วก็ต้องเกิดไปชาติใหม่นะครับจะต้องมีหลักฐานตลอดเวลาจะทำอะไรเนี่ยครับจะต้องมีหลักฐาน แต่คนเหล่านั้นครับพอมาเกิดในชาติใหม่ครับจะมีบางครั้งที่เราทุกข์ใจเรื่องคดีความที่เราสู้หลักฐานไม่ได้ถ้าเราไม่สนใจหลักฐานเราจะมีคดีความเราจะมีการถูกเอาเปรียบจากการไม่มีหลักฐานใดๆเราจะทุกข์กับการไม่มีหลักฐานที่คนอื่นเอาหลักฐานมาโชว์จนเราต้องเจ็บปวดเราต้องทุกข์เพราะเราจะต้องแพ้บุคคลที่มีหลักฐาน นะครับ ในคดีความถ้าเราไม่มีหลักฐานเราก็จะแพ้ เราก็จะรู้ว่ามันยากจังเลยทำไมเรามีหลักฐานบางครั้งเราไม่มีหลักฐานเราทุกข์บางครั้งคนที่มีหลักฐานจนเราทุกข์บางครั้งเราไม่มีหลักฐานจนเราทุกข์บางครั้งหลักฐานไม่สามารถช่วยเราได้ ชีวิตจึงวิ่งวนหาหลักฐาน หลักฐานคือ ตัวที่เห็นเป็น ตัวยืนยันนะฮะมีเอกสารชัดเจนมีสภาวะชัดเจนมีตำรับตำราชัดเจนมีที่มาที่ไปของชีวิตชัดเจน แต่ลองดูครับคนที่ไม่มีบัตรประชาชนนะฮะ เขาดิ้นรนเพื่อมีบัตรประชาชนอย่างเหนื่อยยากลำบาก นะครับบางครั้งนะครับทุกครั้งที่บัตรหรือสิ่งสำคัญเราหายไปเราก็ต้องไปแจ้งความเพื่อจะแสดงความยืนยันแต่ถ้าไม่มีเราไม่สามารถได้รับเงินนะ เหมือนเราทำประกันชีวิตแต่ถ้าเรามีหลักฐานเราก็ไม่ได้ นะครับ ชีวิตทุกคนนะฮะจะต้องมีหลักฐานเพื่อประกอบในการดำเนินชีวิตแต่ถ้าไม่มีนะครับนั่นแสดงว่าคุณเคยพลาดอย่างใหญ่หลวงมาที่ไม่เคยให้ความสำคัญกับหลักฐาน นะครับ วันนี้เราจึงพาทุกคนไปสู่การรู้จักว่าตัวเอง ไม่เคยยึดมั่นใน หลักฐานที่เรียกว่าคำสอนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ไม่ยึดมั่นใน กฎกติกาของสังคมไม่ยึดมั่นในกฎศีลธรรม อ้างว่าฉันเนี่ยฮะคือบุคคลที่สามารถทำอะไรตามใจฉันได้ บ้านเมืองไม่มีคือไม่มีแปรนะครับ <coughs> เราจะทุกข์กับเรื่องแบบนี้เราจะทุกข์กับแนวนี้เราจะทุกข์กับชีวิตแบบนี้ขอให้ทุกคนนะครับเวลาจะทำอะไรก็ตาม จงมีกฎของความเป็นจริงคือหลักฐานที่เรียกว่า คำสอนพ่อแม่ครูบาอาจารย์อยู่ในใจ นะครับ หรือมีสภาวะของความถูกต้องอยู่ในหัวใจ มีหลักฐานโชว์ให้เห็นนะครับ แล้วคุณก็จะง่ายนะครับต่อการในชีวิตคนอื่นก็จะเชื่อมั่นและศรัทธาในหลักฐานที่คุณมี เราจะเป็นคนหนักแน่นในชีวิตนะครับ จะพูดใครจะบอกใครไม่ต้องพยายามที่จะอ้างเหตุผลจนเขา ถึงอ้างยังไงเขาก็ไม่เชื่อ หรือเราเองรู้สึกทุกข์ว่าถ้าไม่มีหลักฐานแล้วทุกข์ถ้ามีเหตุผลแล้วทุกข์จะพูดจะสอนคุยกับใครเขาอยากมีหลักฐานอยากมีรูปร่างเป็นประกอบอยากมีลักษณะของความชัดเจนในการอธิบายประกอบแต่ถ้าไม่มีเขาก็ไม่เชื่อนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อยากให้ทุกคนรู้ว่า ทำไมเราต้องมีหลักฐานหรือมีรูปภาพหรือมีไพ่ยิปซีหรือมี กระบวนการของรูปธรรมให้เห็นก่อนจะอธิบายใครสักคนหนึ่ง นะครับขอให้ทุกคนรู้ว่าเราจะมีเหตุผลและหลักฐานในการช่วยคนในการอธิบายให้คนฟังอย่างเป็นรูปธรรม นะครับอย่างเช่นมีไพ่ยิปซีแบบนี้ครับนะครับอย่างมีการมีไพ่ยิปซีแบบนี้ นะครับถ้าใครสามารถอธิษฐานหรือภาวนาตัวเองได้ นะครับในจิตในตอนนี้ว่า ฉันจะมีหลักฐานในการช่วยคนในการอธิบายในการดำเนินชีวิต ในการที่จะทำงานในการที่จะเป็นคนดีหรือในการดำเนินชีวิตใดๆก็ตามด้วยกายวาจาใจฉันจะมีหลักฐานคือคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์อยู่ในใจตลอดไป คนผู้นั้นนะครับก็จะสามารถอธิบาย นะครับสิ่งที่เป็นมงคลได้นะครับ และมีคนศรัทธาและเชื่อถือแม้ไม่มีไพ่ก็ตามหรือไม่มีรูปลักษณ์ใดๆก็ตามทุกคนก็จะมัดฟังและเข้าใจเราได้ นะครับ มันทำให้เราหมดความทุกข์ในเรื่องของพูดอะไรแล้วใครไม่เชื่ออธิบายอะไรใครไม่ฟัง นะครับเขาอ้างว่ามีหลักฐานไหมนะครับมีข้อมูลไหมนะครับเราก็จะรู้สึกว่ากว่าจะเขายอมรับเราได้มันต้องใช้เวลาที่ยาวนานมาก บัดนี้ครับถ้าเรามีหลักฐานที่เรียกว่าคำสอนพ่อแม่ครูอาจารย์อยู่ในใจตลอดทุกภพชาติแล้วนะครับมันทำให้คนคนนั้น ไม่ต้องเหนื่อยกับการอ้างหลักฐานไม่ต้องเหนื่อยกับการทำอะไรลอยๆไม่ต้องเหนื่อยกับจิตที่เข้าถึงความละเอียดไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นบุคคลผู้ปฏิบัติธรรมถ้าไม่มีหลักฐานพ่อแม่ครูอาจารย์อยู่ในใจติดมาจากอดีตคนผู้นั้นจะเข้าถึงหลักธรรมยากเหมือนทำอะไรลอยๆเข้าถึงไม่สำเร็จเลื่อนลอยพูดก็จับใจความไม่ได้ทุกคนก็ไม่เข้าใจที่เราอธิบาย มันจะเหนื่อยกับการสอนเหนื่อยกับการอธิบายนะครับงั้นจึงให้รู้ว่าบทนี้ครับที่อธิบายอยากให้ทุกคนได้มีหลักฐานในการทำความดีมีหลักฐานนะครับที่จะต้องกตัญญูต่อบิดามารดามีหลักฐานที่จะต้องน้อมมีพระไตรอยู่ในหัวใจหรือมีคำสอนครูบาอาจารย์หรือศาสนาของ ผู้ของเราที่เรา นับถือให้ชัดเจนครับนะฮะโอเคนะครับผมเข้าใจกันนะฮะ วันนี้ครับราตรีสวัสดีครับ